กำลังคบสองคนไม่รู้จะเลือกใครดี นึกหน้าคนที่หนึ่งนะคะ นึกถึงหน้าคนที่หนึ่ง แล้วก็นึกถึงหน้าคนที่สอง คนที่หนึ่งแล้วก็คนที่สอง คนที่หนึ่งหรือคนที่สองเนี่ย ใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค หมายเลขหนึ่งนะคะ อืม หมายเลขหนึ่งเนี่ย ต้องดูกันไปยาวๆนะคะ ต้องใช้เวลาศึกษากับเขามากๆ แล้วก็ดูไพ่นี้นะคะ ก็คือยังไงก็ต้องเลิกกันค่ะ แล้วก็หมายเลขสามนะคะ ก็คือ คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร เอาเป็นว่าน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อให้บทเรียนกับเรา แล้วคนที่สองนะคะ เป็นยังไง คนที่สองนะคะ เขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่ฟ้าประทานสำหรับคุณ พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็คาถาที่จะช่วยทำให้รักเราดีขึ้นนะคะ ก็คือคาถา ขจัดอุปสรรคนะคะ คาถาปัดเป่าอุปสรรคนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะสวด เพื่อให้ความรักของเราดีขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่อีกคนนึง ถ้าฉันจะไปเลือกคนอื่นจะเป็นยังไง มีอีกมือที่สาม คนที่เข้ามาก็คือเข้ามาเป็นบทเรียนให้กับเรานะคะ ต้องดูกันต่อไปแล้วก็ คาถาบูชาพระอินทร์ค่ะ ท่านมาเพื่อให้เรารู้ว่าคนที่ใช่เป็นยังไงสำหรับเรานะคะ โอเคสำหรับใครที่อยากดูไพ่กับอาจารย์ออบขวัญหรือว่าอยากจะเรียนไพ่หรือว่าจะบูชาไพ่พุทธานุภาพไปดูนะคะ ไปดูด้วยตัวเอง อุ๊ย ไปดูด้วยตัวเองก็ต้องเวอร์ชันนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ